ว้าว แบบว้าวมากๆ ต้องดูคลิปนี้ ใครอยากได้ skin นี้ไปใช้ง่ายๆ แต่มีกิจกรรมให้ร่วมสนุก ดูคลิปนี้ด่วนเพราะ GM จัดกิจกรรม ตัว ROVDesignContest อีกแล้วปี 2566 หรือว่าปี 2023 นี้ อุบัติการแห่งรักเอ้ยไม่ใช่นะฮะ กิจกรรมนี้เนี่ยแจกเงินรางวัลรวมนะฮะ 200,000 บาทนั่นเองนะครับ แล้วมาดูนะฮะว่าจะมีการแจกคูปองในเกมบ้างหรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
ตอนนี้เราเข้ามาพบกันในเกม ROV กันอีกแล้วนะฮะทุกคน ซึ่งคลิปนี้พี่ปักจะมาบอกกิจกรรมใหม่นะฮะ RoV Contest นั่นเองประจำปี 2566 ปีนี้นั่นเองนะฮะ ใครที่อยากได้รางวัลคูปองฟรี หรือว่าอยากได้อะไรฟรีๆเยอะแยะมากมายเนี่ย ดูกิจกรรมนี้และวิธีการเล่นกิจกรรมนี้โดยด่วน
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ID ได้ในราคาที่ถูก คุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับการบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอีกอื่นๆ มากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No One เรื่องเติมเกม
ซึ่งจากข้อมูลรูปภาพตามรูปภาพแรกนะฮะ RoV เนี่ย ได้จัดทำกิจกรรม RoV Contest ขึ้นมานะฮะว่า RoV กำลังตามหาตัวร้ายคนใหม่ย้ำนะฮะว่าเป็นตัวร้ายที่เราเนี่ยออกแบบได้ด้วยนะฮะร่วมทำลายจักรวาล skin ไทยตัวใหม่นะเหตุการณ์เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ของอุบัติรัตติกาลนั่นเองนะฮะย้ำว่า skin ตัวนี้ที่จะออกแบบจะต้องมีคำไฮไลท์ว่าอุบัติรัตติกาลด้วยนะฮะซึ่งจะมี 4 ฮีโร่หลักที่จะร่วมกันออกแบบก็จะมีหม้อทอดนั่นเองนะฮะลิเลียนาคาเฟนี่และบัตเตอร์ไฟนั่นเอง กิจกรรมนี้ย้ำว่ายาวตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน ย้ำอีกรอบ 25 มิถุนายน ซึ่งยังไม่ถึงทีนะฮะ อีกประมาณน่าจะประมาณวันอาทิตย์นี้นะฮะ จนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมเดือนหน้ากันเลยนะฮะ ย้ำอีกรอบ 25 จนถึง 16 กรกฎาคมเดือนหน้า กิจกรรมนี้ยังไม่เริ่มนะฮะ แต่เริ่มเขียนวาดภาพกันได้แล้วนะครับชิงเงินมูลค่านะฮะ 200,000 บาท ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรม skin ไทย ตัวต่อไปอาจจะเป็นผลงานของคุณ แนวคิดนะฮะ จะเป็นแนวคิดของกิจกรรมประเภท อุบัติรัตติกาลย้ำนะฮะว่าแนวคิดจะสืบเนื่องจากตัวเทพีจันทรคราสหรือว่าสืบเนื่องจาก skin ล่าสุดของตัว ถ้าจะไม่ผิดลอเรียลเดี๋ยวเปิดแป๊บ กิจกรรมนี้สืบเนื่องจากสกินไทยลอเรียลตัวนี้ที่เป็นตัวฟรีล่าสุดนะฮะสำหรับสกินราหูนั่นเองนะครับซึ่งจะมีลักษณะที่การออกแบบเนี่ยในเชิงคล้ายๆกันแต่ตัวใหม่นี้เนี่ยจะอยู่ในธีมของอุบัติรัตติกาลแนวความมืดประมาณนั้นแหละทุกคนซึ่งถูกปลุกขึ้นจากการจองจำในคืนนั้นเนี่ยเหล่ามนุษย์เนี่ยและอสูรเนี่ยร่วมกันต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิตของตัวเองนะฮะโดยเอาตัวรอดเป็นหลักนั่นเองนะฮะโดยทุกคนเนี่ยหารู้ไหมว่าเทพีจันทรคราสเนี่ยตื่นจากการจองจำแล้วก็คือไอตัวอิลูเมียตัวนี้นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะไม่ใช่อิลูเมียอิลูเมียอะไรล่ะตัวลอเรียลตัวนี้นะฮะราหูนะฮะเป็นส่วนหนึ่งนะของแผนการขององค์กรลับผู้ชั่วร้ายที่ไม่มีใครรู้แม้กระทั่งชื่อและจีมึงรู้ได้ไงว่าเป็นผู้ชั่วร้ายมึงไม่รู้ชื่อนี่ <laughs> องค์กรนี้เนี่ยมีกิเลสนะอยากที่จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของ ROV นั่นเองเอาง่ายๆนะฮะย้ำนะฮะมี2อันเลยนะธีมเนี่ยคือ1อุบัติการ ทำไมชอบพูดอุบัติการจังวะอุบัติรัตติการกับอีกอันก็คือกิเลสนั่นเองนะ2อันนี้คือ2คำเลยนะ ซึ่งการที่เราจะออกแบบในกิเลสพวกนี้เราเลือกมาสัก1อย่าง2อย่างกันแล้วแต่แล้วไปลองออกแบบ ROV กันดูนะฮะและการออกแบบนี้เนี่ยต้องออกแบบให้อยู่ในธีมเหล่านี้ด้วยนะมันจะดีที่สุดนะฮะซึ่งไม่พอเพียงแค่นี้นะฮะทุกคน ROV Design Contest เนี่ยได้ทำการประกาศนะฮะว่าที่มาหัวข้อการประกวดเนี่ยวงเล็บไว้อย่างชัดเจนว่าชื่ออุบัติรัตติกาลนะฮะวายร้ายแห่งกิเลสแห่งจักรวาลสกิน ROV นั่นเองนะฮะซึ่งจะมีฮีโร่หลักอยู่4ตัวที่เขาไว้เลือกแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเหตุการณ์ความวุ่นวายเนี่ย GM เขาได้เรียงไล่ลำดับลงมาให้เราแล้วนะฮะตั้งแต่สาวปริศนากับเหตุการณ์สิ้นสุดของวัฏจักร ถัดมาก็ยักษ์อาละวาดบนเกาะของฮายาเตะถัดมาก็พยัคฆามัจจุราชบุกรุกเกาะของเวเรสและอันสุดท้ายก็คือการทำลายล้างของราชันยักษานะฮะซึ่งไอ้พวกนี้พี่ปักไม่ได้พูดเรียงถ้อยคำหรือว่าไม่ได้เรียงเหตุการณ์ให้เราเข้าใจชัดเจนแต่ให้เข้าใจว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ทำให้เกิดสกินไทยแต่ละตัวเนี่ยมันเกิดจากองค์กรองค์กรหนึ่งที่ทำให้เกิดการต่อสู้กันระหว่างอสูรกับคนดีประมาณนั้นแหละทุกคนซึ่งองค์กรนั้นเนี่ยมันไม่บอกชื่อแต่มันแสวงผลประโยชน์ที่จะครอบครองพลังงานครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างที่จะคลุมโลก ROV นะฮะและมาสืบเนื่องมาถึงผู้พิทักษ์ทั้ง5ที่ได้ปรากฏมาก่อนหน้านี้ซึ่งไม่รวมตัวไอตัวสกินราหูล่าสุดนะฮะย้ำสกินราหูเป็นตัวโกงนะทุกคนของลอเรียลไม่ใช่ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์เนี่ยก็จะมี5ตัวนะฮะจะมีอารัมเวเรสรัฐมวยไทยที่ไม่ฟรีอยู่ตัวเดียวนอกนั้นฟรีหมดนะฮะ <laughs> และต่อไปก็จะเป็นองค์หญิงประกาศของเรานะฮะสำหรับสกินของตัวไอริและที่ทุกคนอาจจะ มีครบแน่นอนนะสำหรับสกินฟรีตัวนี้ก็คือฮายาเตะพิทักษ์โคนนั่นเองนะครับผู้พิทักษ์ทั้ง5เนี่ยร่วมกันนะฮะปราบจันทรคราสลอเรียวนะและกักขังไว้ในรูปปั้นแต่ตอนนี้หลุดออกมาแล้วนะฮะ3 ปีผ่านไปเนี่ยผลึกเนี่ยมันคลายแล้วนะฮะลอเรียวเนี่ยถูกปลดและที่สำคัญนะเทพีจันทรคราสลอเรียวตัวนี้เนี่ยออกอาละวาดในโลกสร้างความเสียหายอันใหญ่ยิ่งก็คือตัวฟรีที่เราได้ล่าสุดมีน่าโอเมนไวโอเลตออกค้นหาความจริงและได้สืบความลับที่น่าตกใจเนี่ย มากๆเลยคือเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยเชื่อมโยงกันอย่างลับขององค์กรองค์กรหนึ่งนะฮะที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันต้องการเพื่อสนองกิเลสของตัวเองที่ไม่สิ้นสุดซึ่งทำให้โลกนี้เนี่ยเข้าสู่ยุคมืดโดยฉะนั้นไอ้ยุคมืดที่กำลังจะพูดถึงนี่คือสกินที่อยู่ในธีมอุบัติรัตติกาลก็คือสกินที่ GM เนี่ยต้องการให้ทุกคนเนี่ยออกแบบเพื่อที่จะมาชิงเงินรางวัลเหล่านี้นะฮะรางวัลที่จะชิงเนี่ยมีอยู่ตามนี้นั่นเองนะรางวัลอันดับ1จะเป็นรางวัลชนะเลิศและได้เงินมูลค่า 100,000 บาทพร้อมกับนำสกินที่เราออกแบบเนี่ยเป็นต้นแบบในการพัฒนาสกินในเกมซึ่ง GM เขาใช้คำว่าพัฒนาก็คือเขาอาจจะไปเปลี่ยนรูปแบบได้นะฮะแล้วก็สามารถเอาไอตัวรูปภาพที่เราวาดเนี่ยไปโชว์ได้โอเคนึกภาพออกใช่ไหมรายละเอียดของสกินและเอฟเฟกต์เนี่ยอาจจะถูกปรับเปลี่ยนนะ GM ก็แจ้งแล้วและที่สำคัญนะฮะยังมีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ได้เงิน 50,000 รองชนะเลิศอันดับ2ได้เงิน 30,000 และรางวัลชมเชยซึ่งรางวัลชมเชยขอย้ำนะฮะว่ารางวัลชมเชยเนี่ยส่วนมันใหญ่เนี่ยมันมีหลายๆคนมากประมาณ 3-4 คน 5 คนก็แล้วแต่ GM จะคัดสรรมานะฮะว่ามันสวยอันดับรองมายังไงนะฮะซึ่งจะเป็นการแจกคูปองในเกมเนี่ยจำนวน 3,000 คูปองรวมทั้งสิ้น 7 รางวัลเนี่ย GM เขาบอกแล้วรวมก็ประมาณ 21,000 คูปองใช่ไหมประมาณนั้นนะทุกคนโดยฉะนั้นนะฮะใครที่เล่นเนี่ยพี่ปักขอบอกใบ้นิดนึงก็คืออาจจะวาดคนเดียวหรือวาดหลายๆคนแล้วร่วมกันส่งหลายๆรูปมันจะมีโอกาสมากกว่านึกภาพออกไหมดีกว่าที่เราจะส่งไปแค่รูปเดียวคือถ้าส่งรูปเดียวมันก็จบอยู่ที่รูปเดียวแค่นั้นแหละโดยฉะนั้นเนี่ยการที่ส่งหลายรูปมันจะมีโอกาสเยอะกว่านะครับอันนี้ก็บอกไว้ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกิจกรรมซึ่งกิจกรรมนี้ย้ำว่ามีฮีโร่แค่4ตัวเท่านั้นนะฮะที่เข้าร่วมก็จะมีตัวแรกบัตเตอร์ไฟ2คาเฟนี่3มอทอ4ลิเลน่าย้ำว่า3สาว1หนุ่มอีกรอบนะฮะฮีโร่ที่เราจะออกแบบในตัวธีมอุบัติรัตติกาลและในธีมนี้เนี่ยต้องเป็นปีศาจเท่านั้นนะจะเป็นกิเลสโลภะโทสะโมหะอะไรกันแล้วแต่นะฮะแต่ต้องอยู่ในธีมตัวโกงกิเลสเท่านั้นซึ่งจะมีบัตเตอร์ไฟคาเฟนี่มอทอดลีเลียนาถ้าไงดีขอใบอีกนิดนึงนะฮะหลังจากที่เราออกแบบแล้วอาจจะเขียนเนื้อเรื่องเสริมไปก็ได้นะฮะว่า ฮีโร่ที่เราออกแบบในธีมตัวปีศาจนี้เนี่ยมันเกี่ยวโยงยังไงกับตัวของ อันดับที่ GM เขาได้กล่าวมาเบื้องต้นว่าตั้งแต่เหตุการณ์แรกจนเหตุการณ์ล่าสุดที่ลอเรียลเนี่ยคืนชีพมานะฮะหรือว่าน้อง skin ราหูเนี่ยคืนชีพมามันเกี่ยวยังไงอย่างเช่นออกแบบหม้อทอดหม้อทอดเนี่ยเป็นคนรักของลอเรียลมันเป็นไปได้โดยฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ GM เขาไม่ได้วางไว้ทั้งหมดนะเราคิดไปเบื้องต้นมันจะทำให้ GM รู้สึกว่าเฮ้ย เด็กคนนี้มันคิดให้กูอ่ะกูไม่ต้องคิดเยอะโดยฉะนั้นกูเอาเลย <laughs> เป็นไปได้นะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักอธิบายอย่างละเอียดและอย่าลืมเล่นนะกิจกรรมนี้เริ่มวันแรกวันที่ 25 ยาวกันไปเลยนะฮะจนถึงวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม 16 หรือ 19 พี่ปักจำไม่ได้แล้วแต่อย่าลืมเล่นกันด้วยนะคลิปนี้ก็จบประมาณนี้แหละง่ายๆนะฮะวิธีการเล่นกิจกรรมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะฮะรักทุกคนนะฮะจุ๊บๆหมวบๆจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย